4 หนังน่าสนใจประจำเดือนเมษายน พ.ศ. 2566 คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ เรื่องที่ 1 ครับ The Super Mario Movie ก็เป็นผลงานใหม่ของ Illumination นะครับ ผู้สร้าง Minion นะครับ ก็จะเป็นการหยิบยกอีกหนึ่งวิดีโอเกมชื่อดังนะครับ ก็เทียบคู่กับโซนิกเลยนะครับ ก็คือ Mario นะครับ มาทำเป็นแอนิเมชันนะครับ ก็หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ผมอยากดูมากที่สุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่าหนังฉายเมื่อไหร่ผมรีวิวแน่นอนครับ ฉายวันที่ 5 เมษายนครับ ต่อไปครับ Mask Rider Geats and เอ้ย Mask Rider Geats X Revive Movie Battle Royale ก็เป็นหนัง Mask Rider นะครับ ที่มาฉายแบบฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็เป็นการหยิบยกของซีรีส์ทั้งสองเรื่องได้แก่ Mask Rider Geats นะครับ ที่กำลังฉายอยู่ในปีนี้นะครับ แล้วก็ Mask Rider Revive นะครับที่ก็ยังฉายในบ้านเรายังไม่จบนะครับ แล้วก็มี Mask Rider Ryuki มาแจมด้วยนะครับ ก็จะเข้าฉายในบ้านเรานะครับ รอบพิเศษนะครับ 1-2 เมษายนนะครับ ส่วนฉายจริงก็วันที่ 5-12 เมษายนครับ ต่อไปเรื่องที่ 3 ครับ บ้านเช่าบูชายัญ ก็เป็นผลงานของค่าย GTH แล้วก็ช่องวันนะครับ ก็เป็นหนังสยองขวัญเรื่องใหม่ครับ ก็จะเข้าฉายบ้านเรา 6 เมษายนครับ ต่อไปครับ เรื่องที่ 4 โคนัน the movie ภาคที่ 26 อย่าถามชื่อตอนครับ ผมก็จำไม่ได้ ก็จะเข้าฉายบ้านเรานะครับ 26 เมษายนนะครับ ก็แน่เรียกวันได้ถูกจริงๆก็หมดแล้วครับสำหรับหนังน่าดูน่าสนใจของเดือนเมษายน เอาจริงหนังเดือนเมษายนปีนี้มันเยอะนะ แต่ว่ามันก็มีแค่4เรื่องนี้ครับที่ผมอยากแนะนำทุกคนก็เรื่องไหนที่ผมไม่ได้แนะนำคลิปนี้ก็หนังเรื่องไหนที่ผมไม่ได้สนใจตอนแรกหรือข้าพลาดไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกรอบตอนคลิปช็อตตอนนี้ทุกคนก็เห็นนะครับว่าตอนนี้ผมจะเปลี่ยนจากคลิปของหนังน่าดูประจำสัปดาห์นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นคลิปช็อตนะครับ ก็จะไม่ใช่คลิปยาวนะครับ ก็จะให้เป็นแบบคลิปสั้นๆนะครับ ดูง่ายๆ ครับ ก็มีแค่นี้ครับสำหรับทุกคนก็ขอเวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ